สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Los Angeles Crimes นะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เป็นเกม แนว GTA นะครับ แต่เป็น GTA แบบเลียนแบบมานะ แต่ใกล้เคียงกับของจริงอยู่ ถือว่าน่าเล่นนะครับนะ มันก็คือ GTA ในโทรศัพท์นี่แหละ แต่แค่มันเป็น เลียนแบบเฉยๆ เลียนแบบจากของจริงนะ ซึ่งตัวเกมจะมีประมาณนี้ มีหลายด่าน ซึ่งเดี๋ยวขอไปที่ด่าน ลงรถก่อนนะครับ มันไม่เชิงว่าด่านหรอก แต่เป็นแบบ ยังไงบอกไม่ถูกนะครับ มีรถจอดเยอะนะครับผม ตั้งแต่ กระบะ รถสปอร์ต รถตู้ และสุดท้ายก็คือรถเก๋งธรรมดานะครับผม รถเก๋ง4ประตูนะ ซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับลงรถนะครับผม แต่ใครอยากเล่นก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับผม มาดูที่ปืนนะครับ มีปืน นี่ครับเล็งได้เหมือน GTA ของจริงเลย นะครับ นะผมก็จะประมาณนี้นะครับ มีตั้งแต่ปืนพกนะครับผม นะครับ มาดูส่วนของโทรศัพท์นะครับ ก็จะประมาณนี้ มาดูส่วนกล้องนะครับผม สามารถปรับซูมได้นะครับ อาจจะแหลกนิดนึงหน่อยนะครับสำหรับลงรถนะครับ นี่นะฮะ นี่กดถ่ายได้นะครับผม นี่ครับ มันทรงอะไรครับเนี่ย สามารถปรับสีได้นะโทรศัพท์นะครับผม มีกดโทรด้วย เดี๋ยวนะเบอร์ตำรวจเมืองนอกต้องเป็น 911 นะผม 911 ก็โทรได้นะครับนะ โทรได้ โทรได้ อย่างที่บอก มันสามารถ นี่ปรับไซส์ เนี่ยปรับวอลเปเปอร์ ปรับสีไปได้หมดเลยนะ เอาจริงๆนะ ถ้าโทรศัพท์ในชีวิตจริงปรับสีได้คือโคตรเท่อะนะครับ อันนี้ 911 เบอร์ตำรวจนะ มีข้อความนะครับผม มาดูส่วนของ ด่านนะผม ขอเป็นอันแรกก่อนนะครับ อันนี้ปุ่มเลยนะ Player Limit นะครับ โอชาซอมบี้ด้วย น่าลองนะครับ ฉากซอมบี้โคตรน่าลองเลย เดี๋ยว EP ต่อไปผมว่าจะเล่นซอมบี้กันนะ โหมาถึงก็แบบเหมือนจะตกเย็นเลยนะผม สามารถ เลือกรถได้นะครับ โดยกดเบอร์นี้ แล้วก็เลือกรถ นะครับ อีวิสันซูปาเอ้ยซูปา น่าลองว่ะ Eat Dead Supra เยดโคตรเท่เลยครับน้องๆ โคตรตึงซูปา รถในตำนาน เยดโคตรลั่นเสียงมันโคตรลั่น นะครับ รายละเอียดรถคือว่า ใกล้เคียงกับของจริงนะ ด้านหน้าก็เหมือนจะเป็น โฟล์คสวาเกน คล้ายๆนะตัวคล้ายๆ นี่ดิฟโชว์ ผมว่าระยะเบรกไม่โคตรไกลแน่เลยวะถ้าขับเร็วนะ ระยะเบรก คือโคตรไกลอ่ะจริง ขับเพลินๆนะ รู้สึกว่ามันน่าจะปรับมุมมองกล้องได้ มุมมองแบบคนที่หนึ่ง คือในรถ เข็มไมล์รู้สึกว่าจะ ไม่ทำงานนะครับนะ แต่รายละเอียดตั้งแต่ภายในถึงภายนอกนี่คือดีนะ โอชิตโอชิต โหปีน มึงปีนฟุตบาทเลยไอสัตว์ โหดว่ะ โอ้โอ้โอ้ ซูเปอร์นี่มันแรงจริง นี่ดิฟโชว์ จอดบนทางม้าลายเลยกูสุดยอด ไปดูสุดยอดไปถึงไหนแล้ว วิธีการดูรถแบบใกล้ๆนะครับ เท่าที่เคยเห็นหลายคลิปนะ พวกรีวิวรถในเกมเนี่ยสามารถจะใช้ปืนในการซูมเพื่อไปดู รายละเอียดของตัวรถนะครับนะ เดี๋ยวขอเป็นปืนนี้แล้วกันนะครับ รายละเอียดรถถือว่าดีนะครับผมนะ ถือว่า ใกล้เคียงของจริงนะ มีทะเบียนนะผม LA Los Angeles Crimes นะ นี่ครับผม อย่าเผลอกดยิงนะครับ กดยิงนี่รถพังแน่นอนนะครับนะจังหวะนี้ สวยตั้งแต่หน้าจรดท้ายนะครับนะสำหรับ Toyota Supra เดี๋ยวนะนี่มันคันไอ้คันที่เจอเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าอยากหาเรื่องว่ะ ความเป็น GTA รู้สึกว่าอยากหาเรื่อง ลองยิงดิรถ NPC เหรอ NPC ยิงกระจกแตกสองบาน คนขับไม่โดน ไม่โดน4 บานเรียบร้อย เหลือบานด้านหน้า เกือบตายคารถ เอาเฮ้ย เอา เดี๋ยว อะ เชี่ยเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ NPC ไปเลยมึงวะเนี่ย NPC <laughs> เอ้า มันถอยรถ ไม่ได้แล้วมันติดเสาไฟ เอาบีบแต่แล้วเอา ดูไปใกล้ๆนะครับนะ โอ้โห เอาเป็นว่าผมไปก่อนดีกว่ารำคาญเสียงแต่มากนะ โอเค โอ้ยตาย NPC ก็คือ NPC นะครับผม GTA เป็นเกมตลกนะ โอ้ยตาย กลัวเสียปืนจนกระทั่งแบบ ขับรถไปชนเสาไฟนะครับนะ แล้วมันติดอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลิฟต์เป็นจุดวาร์ปนะเป็นจุดวาร์ป จุด teleport นะไปยังไอ้นั่นด้านบนแน่เลย นั่นไงว่าแล้วจริงด้วยนะครับเป็นจุด teleport ไปยังดาดฟ้าเป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์นะครับหมายเลข12เฮ้ยเดี๋ยวนะ ในที่มีจุดขึ้นแล้วเนี่ยมันต้องมีจุดลงอะดิ จะตามหาจุดลงก่อน ในเมื่อที่มีจุดขึ้นต้องมีจุดลงนะ แต่ก่อนอื่นขอมาดูวิวด้านล่างนะครับ นี่ครับ โอ้โหของจริงคือแม่งแบบ เกียวเย็ดเล็ด กลัวที่แบบเยี่ยวเล็ดแหละจริง โอ้ ลิ้นพันเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ไม่มีครับนะ สงสัยต้องลงแบบนี้แล้วแหละจริง เต็มตัวหูแตกได้เลย โอเค เกิดตรงนี้ครับ แสดงว่าตรงนี้เป็นโรงพยาบาลนะผม เกิดตรงนี้นะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้นะ EP นี้เป็น EP แรกนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม